ข้อนี้เป็น ข้อสอบโอเน็ตนะครับของปีที่แล้วเผื่อน้องป .6 คนไหนจะไปสอบนะครับ ข้อนี้ใครทำได้บ้างข้อนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ โจทย์บอกว่า แม่มีน้ำตาลนะครับนะ โจทย์บอกว่าแม่มีน้ำตาล 7.1 กิโลกรัมนะครับตักแบ่งใส่ถุงเท่าๆกัน4ถุง เหลือน้ำตาล 0.3 กิโลกรัมน้ำตาลแต่ละถุงหนักกี่กิโลกรัมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ68หาร4โอเค ก็คือคำตอบข้อนี้คือเรามีน้ำตาลอยู่ 7.1 ใช่ไหม 7.1 คราวนี้เขาบอกว่าเหลือน้ำตาลอยู่ 0.3 ไอเนี้ยไม่ได้เอามาแบ่งก็ลบ 0.3 เข้าไป ใช่ไหมล่ะ พอลบเสร็จแล้วแบ่งก็เท่ากันเนี่ย4ถุงก็หาร4โอเคแล้วตัวใหญ่เลยเอาไม่เป็นไร ก็เท่ากับ 6.8 หาร 4 ใช่ไหม 6.8 หาร 4 เป็นเท่าไหร่ลูกนะหาร 4 4 1 4นะเป็น 2.4 จุดตรงนี้นะ6 6 4 24นะข้อนี้ตอบเท่ากับ 1.6 กิโลกรัม ตอบ ง่ายๆข้อแรกนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับนะวันนี้เอาข้อสอบโอเน็ตมา ข้อต่อมานะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับนะกดบอกว่า โจทย์บอกว่าบริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตนะค่าใช้บริการ4กิกะไบต์ ราคา 69.5 บาทถ้าใช้ไป14กิกะไบต์ต้องจ่ายเงินไปเท่าไหร่ข้อนี้ใช้เรื่องบัญญัติยางนะครับบัญญัติยางนะ ก็คือว่าค่าบริการเดี๋ยวนะ ใช้บริการ4กิกะไบต์นะกิกะไบต์ จ่ายคือราคาเนี่ย 69.50 บาท ถูกต้องไหมกูเขียนตกไปเนี่ย ถ้าใช้บริการนะ14กิกะไบต์ ต้องจ่ายเท่าไหร่ 69.50 คูณ14 หาร 4 ใช่ไหม หาร 4 นะ เอาแม่2ตัดกันนะ2 2 4 2 7 14ใช่ไหม2ตัดตรงนี้2 3 6นะ2 4 8 2 7 14 2 50เวลาเราคูณเลขพวกนี้นะใช่ไหม เวลาคูณเลขพวกเนี้ย ครูจะพยายามให้มันเป็นหลักหน่วยนะลูกนะให้ข้างหลังนี่มันเป็นหลักหน่วยคือเอาเป็นเลขกี่หลักก็ได้แต่ต้องคูณกับหลักหน่วย หรือถ้าไม่ใช่หลักหน่วยก็เป็นหลักอะไรก็ได้ที่ลงท้ายด้วย00เพราะว่ามันสามารถคูณแนวนอนได้เทคนิคการคิดเลขเร็วนะถ้าใครไม่ถนัดจะใช้วิธีเดิมๆตามที่เราเคยใช้มาก็ได้ คือข้อเนี้ยหมายความว่าไง เวลาแบบเนี้ยครูก็คิดได้เลยว่าครูเอา7คูณ5นะ7 5 35ทด3 7 7 49บวก3เป็น52ทด5 7 4 28 28บวก3เป็น3บวก5เป็น3 3ทด3 7 3 21เป็น24ทศนิยม2ตำแหน่งนะ2 4 3 243.25 บาทนะข้อนี้ตอบตามนี้ ข้อนี้เป็นการใช้มีอัตรายางธรรมดาใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับนะใครยังไม่แชร์ฝากกดแชร์ด้วยนะใครยังไม่ได้แชร์นะฝากกดแชร์ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกัน นะมาโจทย์ว่าไงลูกนะข้อนี้นะโจทย์บอกว่าจากรูปแบบจำนวนต่อไปนี้5 3 5 7 9 11นะข้อใดถูกต้อง ไอเนี่ยเป็นเรื่องของแบบรูปนะแบบรูปแล้วก็เขาบอกจำนวนที่6คือ15จริงๆอ่ะ มันจะมีเป็นสูตรมันเดี๋ยวนะผมขอขยับนิดนึง นะ คืออย่างนี้15เลข5หายไปขยับแล้ว นะ คืออย่างนี้นะครูอยากให้เราคิดตามครูนะจริงๆอ่ะมันจะมีสูตรของแต่ว่าเป็นพี่ของพี่ม.ปลายนะแต่ครูไม่อยากใช้แบบนั้นเดี๋ยวมันจะงงนะให้เรามองอย่างนี้ก็ได้ลูก นะจากรูปแบบตรงนี้นะให้เรามองอย่างนี้นะลูกนะครูเปลี่ยนตรงนี้ก่อน จาก3ไป5เนี่ยมันบวก2 5ไป7ก็บวก2เข้าใจไหมลูก แสดงว่าทุกค่าเนี่ยมันบวก2ไปหมด นะคือถ้าเราไปเจอข้ออื่นอาจจะบวก3บวก7บวกอะไรก็ว่าไป เข้าใจไหม แต่ถ้าเราดูดีๆนะคราวนี้ a1 ก็คือตัวที่1นะคุณใช้ว่า a1 คือตัวที่1นะมันเท่ากับเลข3 a2 อ่ะคือตัวที่2ก็คือเลข5มันคือ3บวกกับ2ใช่ไหมเป็น5ตัวที่3ก็คือเลข7 a3 มันเท่ากับ3บวกกับ2เอ้ยเท่ากับนะไม่ได้คูณ3บวกกับ2กี่ครั้งถึงจะเป็นเลข7 2ครั้ง แต่ถ้าเลขตัวที่4คือเลข9เนี่ยมันคือ3แล้วก็บวกกับ2คูณกันอีกบวกกันกี่ครั้ง1 2 3 3ครั้ง ไอ้นี้มันเท่ากับ3เท่ากับ5เท่ากับ7เท่ากับ9ความหมายของครูที่ครูรันจะบอกก็คือว่าถ้าเราอยากรู้ตัวที่เท่าไหร่อ่ะ เราก็เอานะถ้าตัวที่6ก็บวกไปแค่5เนี่ยตัวที่1ไม่มีอะไรบวกนะตัวที่1อ่ะไม่มีอะไรบวก ตัวที่2บวก2ไป1ครั้ง ก็2เฉยๆตัวที่3บวก2คูณ2ตัวที่4บวก2คูณ3เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาตัวที่6นะมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครูขอลบข้างๆนี้นะ ตรงนี้เข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวที่6อ่ะมันจะคิดยังไงลูกนะตัวที่6นะมันก็จะเท่ากับ ตัวที่6นะก็ครูใช้ว่า a6 ก็ต้องเท่ากับ3แล้วก็บวกกับ2เพิ่มไปทีละ2จะเพิ่มไปแค่5ครั้งมันจะหายไปครั้งหนึ่งเสมอหายไปเลขหนึ่งเสมอใช่ไหม ก็เป็น3บวกกับ10เท่ากับเท่าไหร่13อ่ะข้อนี้ไม่ใช่ เข้าใจยังข้อแรกไม่ใช่ ข้อที่2จำนวนที่9นะจำนวนที่9ก็คือ a 9ก็ต้องเท่ากับ3บวกเพิ่มไปทีละ2 9ครั้งตัวที่9จะเพิ่มไปแค่8นะก็คูณ8เข้าไปเท่ากับ3บวก2 8 16เท่ากับ19ข้อนี้ไม่ใช่อีก เข้าใจไหม4เถอะ <laughs> ตัวที่8ไม่ใช่เพราะตรงนี้ต้องคูณอะไรเข้าไปคูณ7ต้องคูณ7ข้อนี้ไม่ใช่เพราะนั้นจำนวนตัวที่10จำนวนตัวที่10ก็คือ a 10ก็เลยต้องเท่ากับ3บวก2คูณ9เท่ากับ3บวก18เท่ากับ21แต่ตัวที่7 a 7เท่ากับ3บวกเท่าไหร่ลูก2คูณตัวที่7ต้องบวกไปแค่6ครั้งนะเท่ากับ3บวก12ก็เท่ากับ15นะเพราะนั้นลบกัน21ลบ15เท่ากับ6ข้อนี้กาข้อที่4เก่งมากคนที่คิดถูกนะใครเพิ่งเข้ามาเอ่ย เข้าใจไหมครับนะข้อนี้นะเห็นไหมถ้าเราฝึกทำบ่อยๆมันจะเริ่มเห็นภาพนะ